แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม น้อยหน่ามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟทุเรียนลองกองประโยชน์มากมีวิตามินซีมากมาย แตงโมแตงโมแตงโมสับปะรดสับปะรดสับปะรด เงาะเงาะเงาะ พลับพลับพลับแตงโมสับปะรดเงาะพลับ มะพร้าวมะม่วงองุ่นพุทราสาลี่ฝรั่งลิ้นจี่ทับทิมประโยชน์มากมีวิตามินซีมากมาย เมลอนเมลอนเมลอนบลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ แห้วแห้วแห้วพีชพีชพีชเมลอนบลูเบอรี่แห้วพีช ส้มโอขนุนมะปรางกีวีเชอรี่มะขวิดสตรอเบอรี่มะขามประโยชน์มากมีวิตามินซีมากมาย